เวลาเรานอนดึกเนี่ยจะทำให้ร่างกายหลั่งสารอักเสบเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยไม่ได้ฟื้นฟูตัวเองในช่วงกลางคืน ก็จะทำให้ทำงานได้ไม่ดี แล้วก็เกิดอาการแพ้ง่าย เป็นผดง่าย เป็นสิวง่ายค่ะ
โดยอาการส่วนใหญ่ที่เราพบนะคะ ก็จะเป็นผื่นแดงเป็นตุ่มเล็กๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการคันแล้วก็ผิวแห้งร่วมด้วยค่ะ
สำหรับวิธีการแก้ไขนะคะ ข้อ 1 ก็คือปรับพฤติกรรมการนอนค่ะ ข้อ 2 คือทานวิตามินที่ช่วยในการลดการอักเสบ แล้วก็มีสาร antioxidant ค่ะ ข้อ 3 ที่เด็ดสุดเลยก็คือการเข้ามานอนอุโมงค์ออกซิเจนหรือว่า HBO นะคะ ก็จะช่วยให้เรานอนหลับได้สบายขึ้นค่ะ
ถ้าใครสนใจนะคะในการใช้อุโมงค์ HBO หรือว่าอยากปรึกษาเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาผดผื่นต่างๆนะคะ ก็สามารถมาเจอกันได้ที่ Morying Clinic นะคะ แล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ